ถามพูดถึงวันนี้ที่เลือกเปิดสาขาที่มาลีนนท์เนาะ
ครับก็ พอดีว่าหมอต้องการจะขยายสาขาพอดีเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาเปิดโรงพยาบาลนะ IDL เนี่ยแต่ว่าอยู่ทางฝั่งธนทีนี้มันบางคนบอกว่าไกลว่าบางคนไม่ได้บอกว่าอยากจะศัลยกรรมใหญ่อะไรอยากแค่จะฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะก็เลยมีเสียงบ่นว่าจะฉีดโบท็อกซ์แป๊บเดียวต้องฝ่ารถติดไปด้านฝั่งธนนะฮะหมอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเปิดในตัวกรุงเทพนะครับพอดีว่า พี่ทนายไพศาลเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัทอยู่พอดีนะครับแล้วก็ พี่เขาอยาก จะทำธุรกิจนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยร่วมกันเปิดสาขาตรงนี้ที่ตรงนี้ที่เพราะต้องเป็นตึกมาลีนนท์นี้เพราะว่า สำนักงาน ทนายของพี่ไพศาลอยู่ข้างๆนี่เองนะฮะเพราะว่า พี่เขาก็บอกว่าเนี่ย มีตรงเนี้ยตำแหน่งทำเลตรงนี้ว่างอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่เขาก็จะได้ดูแลให้ด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกตรงนี้เป็นที่แรกของฝั่งที่ฝั่งในกรุงเทพครับ
อย่างสาขานี้มีอะไรบ้างครับ
สาขานี้เป็นคลินิกนะไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นบริการหนึ่งคือผ่าตัดเล็กผ่าตัดอะไรที่ไม่ต้องดมยาสลบอ่ะเช่นการตัดหนังตานะฮะเสริมจมูกแบบง่ายๆนะครับใส่ซิลิโคนนะหรือไม่แต่ที่เราเน้นคือการทำพวกเครื่องยกกระชับการฉีดโบท็อกซ์การทำฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์และก็ที่นี่เรามีที่เราเน้นคือการ drip วิตามินผิวที่เป็นสูตร customize คำว่า customize คือให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยปัญหามันจะไม่เหมือนกันบางคนปวดหลังบางคน มีปัญหาเรื่องผิวบางคนมีปัญหาเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องการการรักษาที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะเนี่ยการที่เราจะเอาสารน้ำเข้าร่างกายเนี่ย แร่ธาตุแล้วก็พวกวิตามินต่างๆมันจะแตกต่างกันไปเพราะงั้นเนี่ยสาขานี้เน้นมากตรงนี้ครับ
อย่างทนาย
ครับ
เรื่องความสวยความงามกับการมาเปิดคลินิกเป็นไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นก็จากคุณหมอคุณกิ่งเขามีปณิธานเดียวกันนะก็คืออยากยกระดับเสริมความงามนะเพราะว่าเราก็จะเห็น คนที่มาใช้บริการเนี่ยส่วนมากก็จะโดนมิจฉาชีพนะแต่พูดตรงๆก็คืออย่างเช่นหมอปลอมหมอกระเป๋าคลินิกเถื่อนที่ไม่ได้มีหมอจริงอะนะฮะ เราก็อยากจะเป็นคลินิกที่ทำงานประสานกับโรงพยาบาลของคุณหมอและคุณกิ่ง ก็คือดูแลในส่วนนี้ให้ information ครบนะครับแล้วก็ให้หมอที่เชี่ยวชาญที่มาทำแต่ละเรื่องเลยนะฮะแล้วก็จัดการในพวกเพจ dark ๆด้วยที่ปั่นกระแสต่างๆนะที่ว่า หมอปลอมหมออะไรเงี้ยคือให้รู้ว่าคลินิกที่เป็นมาตรฐานเนี่ยคือโดยการดูแลของบริษัททนายไพศาลเนี่ย การให้ข้อมูลผู้บริโภคชัดเจนตัวยาชัดเจนมีหมอที่เชี่ยวชาญชัดเจนมีโรงพยาบาลรองรับเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา มีความประสงค์ที่จะขยายเป็นคลินิกแล้วก็อาจจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าผลตอบรับดีซึ่งตอนนี้ก็ดีมากเพราะว่าคุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วคุณกิ่งก็เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญในเรื่องศัลยกรรมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ
อย่างเด่นคุณกับเอิร์ธอ่ะเด่นคุณเป็นไงบ้างอยู่ใต้ตึกเลยลงมา
ก็ แล้วก็ดีใจได้มาร่วมงาน Grand Opening ครั้งนี้ครับผมแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ได้ดูอยู่นะครับผม มาเสริมความงามที่โรงพยาบาลเอ้ยที่ IDL Clinic นะครับผมเพราะว่าที่นี่ครบวงจรและเชื่อถือได้ครับผมมีทีมแพทย์เก่งๆเยอะมากเลยครับผมและผู้บริหารก็ระดับนี้แล้วก็มีทนายไพศาลที่น่าเชื่อถือได้ครับโรงพยาบาลนี้รับรองว่าไม่ทำให้ผู้ที่มาผิดหวังแน่นอนครับ
ปกติเด่นคุณดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็ทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนการ ออกกำลังกายแต่ที่สำคัญเลยผมก็จะ หลังจากทาครีมหรืออะไรก็ตามแล้วนะมันก็จะได้ไม่สุดผมก็จะมาทำของเรื่องของคลินิก เพื่อให้มันว้าวขึ้นเพื่อให้แบบดูมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นดูน่ามองน่าดึงดูดมากขึ้นจากคลินิกเพราะว่าบางทีครีมไม่ได้ช่วยทำให้ผิวเราฟูขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผมทางคลินิกก็จะสามารถช่วยได้ ครีมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งของในหน้าที่ของเขาคลินิกเขาก็จะช่วยในหน้าที่ของเขาในการปรับรูปหน้าหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมลองเข้ามาคุยมีอะไรที่เราไม่มั่นใจรู้สึกไม่มั่นใจในใบหน้าของเราก็เข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้ครับ
อย่างเอิร์ธเป็นไงบ้างกับเรื่องการดูแลผิวพรรณ
ครับผมก็จะคล้ายๆของพี่เด่นเลยครับก็จะให้ความสำคัญกับการนอนการกินออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เออรู้สึกว่าแบบมันจะ ทาครีมอย่างเดียวมันไม่พอเคล็ดลับหน้าเด็กยิ่งเราแบบทำงานหน้ากล้องต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับคลินิกก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรามากมันจะทำให้เราแบบเปล่งประกายและแบบ ออร่ามากขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆเรามีส่วนไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมถึงให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง skin ครับเรื่องผิวเออรู้สึกว่าให้ความสำคัญเป็นหลักครับกับเรื่องแบบความผิวผิวสวยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะคุณกิ่งคะฝากหน่อยค่ะว่าปีนี้จะมีขยายสาขาเพิ่มไหมหรือจะมีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเข้ามาทางคลินิกบ้าง
ก็ฝาก IDL Clinic ด้วยนะคะ ก็ปีนี้ค่ะเราจะขยายสาขาแน่นอนค่ะ เป็นในกรุงเทพ ก็รอติดตามดูค่ะว่าจะเป็นที่ไหน
โอเคค่ะ
แล้ว
โอเคครับ
อ่ะ
เดี๋ยว insert นิดนึงนะคะ
อ่ะย้ำอีกทีว่าอยู่ตรงไหนครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
ย้ำ
ย้ำอีกที
ทีว่าคลินิก
Location
อ๋อ location
อยู่ตรงไหน
location
อ่ะสาขาล่าสุดของเรานะคะ อยู่ที่ตึกมาลีนนท์ค่ะ ชั้นล่างนี่เอง ส่วนสาขาถัดไปคิดว่าน่าจะเป็น
ตามหัวเมืองทั่วประเทศครับก็ ตอนนี้นะครับตัว IDL นะครับโรงพยาบาล IDL นะมีหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นจำนวนมากในแต่ละสาขานะครับแล้วก็ตามหัวเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชระยองจันทบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์นะครับซึ่งมีอยู่แล้วสุราษฎร์มีอยู่แล้วนะฮะก็น่าจะขยายเพราะว่าคุณหมอคุณกิ่งมีปฏิภาณที่จะให้โรงพยาบาล IDL นะฮะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนนะครับก็รอติดตามนะฮะหลังจากนี้นะครับจะไล่เรียงเป็นไตรมาสไปนะครับ
insert ครับผม
แป๊บนึงนะคะ ไม่มีจะสอบเลยไหม
อืม อืม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณนะ
คร บ มีเรื่อง